ถ้าวันนี้เรากำลังเหนื่อย หรือว่าท้องฟ้าไม่เป็นใจ ชีวิตก็อย่างนี้แหละครับ อะไรมันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้าง แต่ขอให้รับรู้ไว้นะครับ ว่าอย่างน้อยพรุ่งนี้เช้า ท้องฟ้าก็ยังสดใสนะครับ หรือแม้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะมืดมน แต่ยังไงเราก็ต้องตื่นมาใช้ชีวิตนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะโอบรับ แล้วก็โอบกอดเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไปจนได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันสามารถผ่านไปได้จริงๆครับผม ไม่ว่าตอนนี้นะครับท้องฟ้าหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวในชีวิตของเรา มันจะเป็นแบบไหนหรือจะไปในทิศทางไหน แต่ก็จงรับรู้ไว้นะครับว่ายังไงแล้วอะสุดท้ายตัวเรานี่แหละครับที่ต้องอยู่กับมัน เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันหรือยอมรับแล้วก็โอบรับทุกอย่างนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องแบกมันทุกอย่างนะ เราอาจจะมีเพื่อนมีพี่น้องที่อาจจะเป็นคนที่คอยรับฟังเราได้ทุกเสมอนะครับ อย่าลืมครับว่าโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวครับ และท้องฟ้าก็ไม่ได้มีแค่สีเดียวครับ สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับผมรุจิ ก็วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวดีๆครับผมแล้วก็อาจจะมาเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้กับหลายๆคน ซึ่งถ้าทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับผมขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอแชร์พลังบวกนะครับผมให้กับทุกคนที่กำลังรับชมตอนนี้แล้วกันนะครับผมคิดดีๆนะครับผมจากหนังสือเล่มนี้ครับผมที่ผมได้มาเนาะฉันจะมีความสุขกับสีของท้องฟ้าในทุกวันนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือฮีลใจเรื่องนึงเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งในเรื่องราวก็จะเป็นการเปรียบเทียบชีวิตหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับผมผ่านสีของท้องฟ้า ซึ่งในเล่มก็จะมีสีนะครับเป็นสีเพนโทนของท้องฟ้าเนาะกับเรื่องราวในชีวิตครับผมซึ่งรู้สึกว่าท้องฟ้ามันก็เป็นเหมือนกับชีวิตของคนเรานั่นแหละก็คือมันจะมีสีเนาะที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวันก็อาจจะมีทั้งสีฟ้าสว่างสดใสหรือบางวันอาจจะเป็นมืดมัวก็ได้นะหรือว่าอาจจะมีสีส้มคือสีของท้องฟ้าเขามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมว่าก็เหมือนกับชีวิตของคนเรานั่นแหละครับที่ในแต่ละวันเราก็ต้องเจอเรื่องราวอะไรต่างๆเนาะที่มันไม่ซ้ำกันหรอกหรือบางวันอาจจะเหมือนกันแต่ความรู้สึกที่มันมีก็จะไม่เหมือนกันครับแล้วในวันนี้นะครับผมก็จะขอหยิบ5ข้อคิดนะครับผมจากหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ว่าท้องฟ้าจะเป็นสีไหนนะครับผมหรือว่าชีวิตจะพบเจอเรื่องราวแบบไหนมาจงจำไว้นะครับว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เสมอครับก็เปรียบเทียบมันกับสีของท้องฟ้านะครับซึ่งวันนี้ท้องฟ้าอาจจะสว่างสดใสถ้าคุณตื่นเช้ามาในตอนเช้าแล้วคุณพบว่าวันนี้สีของท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้าซึ่งแบบท้องฟ้าสดใสมากเลยมันอาจจะทำให้คุณนะครับมีความรู้สึกที่มีความสุขหรือว่าวันนี้อาจจะเป็นแบบ have a good day ของคุณก็ได้อาจจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผ่านมาแต่วันพรุ่งนี้คุณตื่นเช้ามาคุณอาจจะพบกับท้องฟ้าที่อาจจะมีเมฆปกคลุมมาบ้าง หรือว่าอาจจะมีแบบฝนตั้งเค้าเนาะซึ่งจะทำให้ท้องฟ้าวันนี้รู้สึกเหงาหรือว่าลองรู้สึกว่าอาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งครับผมที่อยู่ด้วยเนาะ ความงามครับผมแล้วก็ความสุขอ่ะมันจะอยู่กับเราซึ่ง มันอาจจะแบบผ่านมาก็อาจจะผ่านไป แต่อย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่งอะครับเราก็ได้อยู่กับความสุขตรงนั้นนะไม่ว่าอะไรครับผมจะผ่านมาเท่าไหร่เนาะผมคิดว่ายังไงอะความสุขตรงนี้มันก็จะแบบอยู่กับเราไปตลอดแหละครับมันอยู่ที่เราว่าจะมองว่าเราจะมองความสุขตรงนี้มันเป็นขนาดยังไงเนาะ เมื่อเราเห็นสีของท้องฟ้าในยามเช้าของอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันอาจจะเป็นถึงการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นของวันการเริ่มต้นของวันนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณได้รับพลังบวกหรือว่า คุณได้ตั้ง mindset ของคุณเลยตั้งแต่ตื่นเช้ามาว่าวันนี้คุณตื่นมาแปรงฟันคุณลองเปิดเพลงเบาๆหรือว่าคุณลอง ยิ้มให้กับตัวเองครับผมคุณลองส่องกระจกก็ได้นะผมรู้สึกว่าสีของท้องฟ้ามันก็อาจจะเป็นเหมือนกระจกบานหนึ่งก็ได้นะครับผมที่ทำให้คุณมองคุณลองส่องกระจกทุกวันครับผมแล้วคุณลองยิ้มให้กับตัวเองหรือคุณลองพูดกับตัวเองก็ได้ว่าวันนี้ฉันมีความสุขนะหรือว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรบ้างคุณลองคุยกับตัวเองครับผมผ่านหน้ากระจกแล้วก็คุณลองคุยกับตัวเองดูว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง คุณอาจจะมีแผนประชุมในวันนี้หรือว่าวันนี้คุณมีงานสำคัญหรือว่าวันนี้คุณอาจจะได้ออกไปช้อปปิ้ง หรือไม่ก็วันนี้คุณอาจจะอยู่บ้านเฉยๆ อาจจะอยู่กับน้องหมาหรือน้องแมวหรืออยู่กับคนรักของคุณครับผมซึ่งบางทีอ่ะมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องออกไปทำอะไรก็ได้นะ คุณแค่อยู่บ้านเฉยๆ ใช้ชีวิตในแบบของคุณ อาจจะตื่นมาทำกับข้าวหรือคุณอาจจะนอนตื่นสายก็ได้วันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ของคุณคุณแค่ตื่นขึ้นมาแล้วคุณก็มา ทำในสิ่งที่เป็นตัวของคุณนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของวันแล้วนะซึ่งในแต่ละวันนะครับผมว่ามันก็ไม่มีการฟิกตายตัวหรอกว่าคุณต้องทำอะไรบ้างใช่ปะล่ะจำไว้เสมอครับว่าวันนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณจะทำอะไรเป็นสิ่งดีๆหรือว่าคุณได้เริ่มต้นสิ่งดีๆของวันแล้วหรือยัง บางทีอะครับคนเราอะมันก็ต้องมีคิดถึงอดีตกันบ้างเนาะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีอดีตแต่ว่า อดีตนั้นอะ มันสั่งสอนหรือว่ามันได้สอนอะไรเรามาบ้างและเราได้เรียนรู้อะไรจากอดีตบ้างครับ ก็อาจจะเปรียบเทียบมันกับสีของท้องฟ้าเนาะซึ่งสีของท้องฟ้าถ้าพูดถึงในยามเช้ากับยามเย็นนะครับผมเวลาสีของท้องฟ้านะครับก็อาจจะชวนให้เรานึกถึงอดีตได้เนาะอย่างเช่นสีของท้องฟ้าในยามเย็นครับที่อาจจะเป็นสีออกส้มๆสีแบบโทนอุ่นๆครับผมที่มันแทรกอยู่กับสีของสีฟ้านะครับซึ่งอาจจะทำให้เรานึกถึงใครสักคนหนึ่งหรือว่าคิดถึงช่วงเวลาดีๆสักช่วงหนึ่งครับผม มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คนเราอะครับรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นซึ่งเราอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าคิดถึงอดีตที่เคยผ่านมาแล้วซึ่งมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็เป็นไปได้ใช่ป่ะล่ะแต่ว่าในวันนี้ครับ เราอะอยู่ในปัจจุบันซึ่งในอดีตอะมันอาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราได้มาอยู่ในจุดนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆในวันก่อนเช่นวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งเมื่ออดีตมาก่อนซึ่งในวันนี้ครับคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว มันก็อาจจะทำให้เราคิดถึงในช่วงเวลาแห่งความสุขหรือบางคนอาจจะอกหักในช่วงเวลาวันนี้แต่อย่าลืมนะครับว่า มันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้คุณอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ครับ คุณก็ยังเป็นคุณนะสีของท้องฟ้าก็มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เหมือนกับตัวเรานั่นแหละครับผม ที่ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะและสิ่งสำคัญครับผม เราต้องรู้จักยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าโลกมันหมุนไปตลอด สีของท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน และเราอะครับก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงเนาะต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันได้ยังไงด้วยนะ โลกในปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเนาะก็อย่างที่บอกครับผมเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา แล้ว การเติบโตก็เปรียบเสมือนสีสันหนึ่งในชีวิตนะ อย่างผมอะขออนุญาตแชร์มุมมองของตัวเองนะ อย่างผมอะก็เป็นเด็กคนนึงครับผมที่เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ ที่ผ่านช่วงวัยเด็กวัยมัธยมแล้วก็วัยมหาลัยครับผมเหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไปปกติทุกคนครับผมซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะก็ต้องมีวัยเด็กที่อาจจะมีความทรงจำดีๆแล้วก็อาจจะมีทั้งความทรงจำที่ไม่ดี แต่ทุกอย่างครับผมมันจะหล่อหลอมให้เราอ่ะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นหรือเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่เราเลือกจะเป็นตั้งแต่ตอนเด็กเนาะ ซึ่งในตอนเด็กครับผมพูดเลยว่ามันก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะถูกหรือว่าผิดเพราะว่าทุกคนนะครับมันต้องการเรียนรู้แต่อยู่ที่สภาพแวดล้อมครับผม ก็เป็นเหมือนกับสีของท้องฟ้าที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างครับผมที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีซึ่งวันนี้อาจจะมีท้องฟ้ามืดมนครึ้มฝนก็อาจจะเป็นเหมือนกับความสุขหรือเป็นความเศร้าในใจนะครับที่วันนี้ท้องฟ้ามืดมนอาจจะชวนทำให้เรารู้สึกเศร้าไปกับท้องฟ้าก็ได้นะซึ่งที่ผมยกเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับท้องฟ้าเพราะว่าเมื่อในหนังสือครับผมเขาก็ได้เปรียบเทียบเกี่ยวกับว่าท้องฟ้าครับผมมันยังมีปัจจัยอื่นๆเลยนะที่ทำให้สีของท้องฟ้ามันเปลี่ยนซึ่งสภาพแวดล้อมต่างๆก็ทำให้วัฏจักรของท้องฟ้าของมันเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะมีสีอะไรก็ตามครับผมมันก็เหมือนกับจิตใจของคนเรานั่นแหละครับผมซึ่งมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้เสมอเนาะอย่างที่บอกอะครับว่าคนเรามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแล้วเราอะครับผมได้เรียนรู้อะไรจากอดีตบ้างอย่างผมที่มานั่งอยู่ตรงเนี้ย ผมก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ที่ผ่านมาเยอะเนี่ยมุมมองของคนเรามันก็จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าจากการที่ได้ผ่านช่วงวัยเด็กวัยมัธยมแล้วก็มหาลัยจนมาถึงเป็นวัยทำงานนะครับผมก็รู้สึกว่า ในแต่ละช่วงเวลามันก็ได้สอนให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นและได้เห็นมุมมองของโลกและได้เห็นมุมมองของคนอื่นที่มากมายขึ้นนะ ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับผมซึ่ง วันนี้ผมลุกขึ้นมานั่งทำ YouTube ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งผมจะกล้ามานั่งทำอะไรอย่างนี้ทุกคนนะครับ อาจจะมีความฝัน หรืออาจจะยังมีฝันที่ยังแบบไม่กล้าลงมือทำ เชื่อผมเถอะครับ วันนี้คุณเติบโตมาได้ถึงจุดๆนี้ครับผม มันไม่มีอะไรที่คุณแบบต้องกลัวแล้วครับ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ครับผม แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คุณพลาด ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ยังมี คุณก็แค่ลุกขึ้นมา แล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้น ไม่ว่าวันนี้ครับผมคุณจะทำอะไรอยู่ครับผม ถ้าคุณแค่กล้าลงมือทำอะครับ ผมว่าทุกอย่างมันออกมาดีเสมอแหละครับ ถ้าเกิดว่าลงมือทำนะ ถ้าคุณได้ลองไตร่ตรองแล้วก็คุณคิดที่จะลงมือทำนะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างอะมันดีเสมอแหละ บางทีอะวันนี้ท้องฟ้าอาจจะมืดมนก็เหมือนกับใจคนเรานั่นแหละครับผม ซึ่งวันนี้เราอาจจะมีความสุขหรือวันนี้เราอาจจะแบบอารมณ์เสียก็ได้ ปัจจัยภายนอกครับผมมันเป็นตัวแปรหนึ่งเหมือนกันนะ ที่สำคัญที่ทำให้อารมณ์หรือว่ามูสของเราในวันนี้ครับผมที่จะทำให้เราอะรู้สึกยังไง คุณเชื่อเถอะครับว่าอารมณ์หรือว่าความรู้สึกเนี้ยมันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับ เพราะว่ายังไงแล้วอะวันนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตหม่นหมองไม่มีความสุขเลย คุณแค่ลองนอน หรือว่าคุณแค่ลองพักครับผมพรุ่งนี้คุณตื่นมามันก็เป็นวันใหม่แล้ว ท้องฟ้าก็เป็นท้องฟ้าสีใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ได้หม่นหมองเหมือนทุกวัน วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าคุณอาจจะเป็นสีส้มอาจจะเป็นสีฟ้า สีที่แบบสดใสก็ได้ครับผม มันก็เหมือนกับใจของคุณนั่นแหละครับ ที่วันนี้คุณอาจจะรู้สึกหม่นหรือว่าเศร้า หรือคุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่พรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมา คุณอาจจะพบเจอว่าเฮ้ย มันก็เป็นแค่เรื่องของเมื่อวานนี่ วันนี้เป็นวันใหม่ แล้ววันนี้คุณอาจจะมีความสุข คุณอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่ดี ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ น่าจะได้พบเจอกับความสุขแล้วก็ความงามของท้องฟ้า แล้วก็ตัวคุณนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองครับ ว่าวันนี้คุณอะกำลังบอกตัวเองว่าอะไรอยู่ และคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ซึ่งผมรู้สึกว่าอารมณ์แรกของวันนะครับ มันจะส่งผลกับคุณไปทั้งวันเลย แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี ไม่เป็นไรครับ อย่าลืมนะครับว่าพรุ่งนี้ยังมีอีก พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้คุณยังอารมณ์ไม่ดีอีก หรือว่าคุณยังรู้สึกหม่นหมองอีก ก็ไม่เป็นไรครับ วันมะรืนก็ยังมีอีก คุณก็แค่เริ่มใหม่ครับ ท้องฟ้ายังเปลี่ยนไปเสมอเลย ภาษาอะไรกับใจคนครับผม ที่มันก็ต้องมีเปลี่ยนสีกันบ้างแหละ วันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ผมแค่อยากจะมาแชร์เรื่องราวที่ผมได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็มาแชร์เรื่องราวดีๆนะครับผมให้กับทุกคนได้รับฟังเนาะสำหรับใครนะครับผมที่ผ่านเข้ามาในช่องนี้นะครับ หรือว่าหลงเข้ามาดูก็ตามนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมดีใจมากๆเลยนะครับผมที่วันนี้คุณได้ดู แล้วผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมที่คุณยอมเข้ามาดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ แม้ว่าท้องฟ้าของคุณวันนี้ อาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรก็ตามครับ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้คุณคงแบบมีความสุขแล้วแหละครับแต่ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ คุณอาจจะแบบตัดสินใจทำมันแล้วแหละ แล้วก็ ไม่เป็นไรเลยครับ ถ้าวันนี้ผลลัพธ์ออกมาอาจจะไม่ดีมากพอ แต่พรุ่งนี้ยังมีครับผม ก็จะขอเป็น อีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับ ที่ตอนนี้กำลังท้อหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ผมอยากจะบอกคุณว่าวันนี้คุณเก่งมากครับ อาจจะไม่มีใครชมคุณ หรือคุณอาจจะได้คำชมจากใครมากมาย ผมขอเป็นอีกหนึ่งคนครับผม ที่จะบอกคุณว่า วันนี้คุณเก่งมากเลยนะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆครับผม Have a good day ครับ แม้ว่าวันนี้ท้องฟ้าของคุณ จะไม่สดใส แต่ไม่เป็นไรครับผม ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ท้องฟ้าของคุณต้องสดใสแน่นอน ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการที่จะมานั่งพูดแบบนี้เนาะผมออกตัวก่อนว่าผมอาจจะ ไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชหรือว่า มีทฤษฎีที่เลิศหรูอะไรมาพูดเนาะแต่ว่า ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้คุณฟังเฉยๆครับผม อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเห็นสีของท้องฟ้าในแต่ละวันนะครับผม ไปตามได้ครับผม ฉันจะมีความสุขกับสีของท้องฟ้าในทุกๆวันนะครับผม เป็นหนังสือที่จะรวบรวมท้องฟ้าที่มีสีสดใส แล้วก็มีสีหม่นสีของท้องฟ้านะครับ จะบ่งบอกถึงอารมณ์และก็ความรู้สึกของคนเราได้นะครับผม วันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากครับผมแค่อยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆ แชร์พลังบวกให้กับทุกคนนะครับหากว่าวันนี้คุณกำลังรู้สึกท้อแท้ หรือคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจงรับรู้ไว้ครับว่ายังมีหนึ่งคนบนโลกนะครับ ที่อยู่ตรงนี้และจะบอกคุณว่า ไม่เป็นไรครับ วันนี้คุณอาจจะเหนื่อย คุณลองพัก แล้วพรุ่งนี้คุณก็ค่อยเริ่มใหม่ครับ ผมจะบอกคุณว่าสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันครับผม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเหงาหรือคุณรู้สึกท้อแท้นะครับ ขอให้เสียงของผมและว่าคลิปของผมนะครับ คลิปนี้ส่งไปถึงคุณ และขอให้คุณได้รับพลังบวก แล้วก็พลังแห่งความสุขนะครับผมที่ผมมีให้คุณในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะขอลากันไปก่อนนะครับ อ้อผมจะพยายามหยิบหนังสือหรือว่าเรื่องราวอะไรก็ตามนะครับผมโดยผมพยายามจะตั้งเป้าไปเนาะว่า1เดือนผมจะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ หนังสือหรือว่าแชร์เรื่องราวดีๆนะครับ ผมเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ ผมให้กับผู้ชมนะครับหรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่ผ่านเข้ามาเห็นเนาะผมพยายามจะ1เดือนนะผมพยายามจะมาแชร์เรื่องราวอะไรเงี้ยครับผมจะติดๆขัดๆบ้างเนาะคือแบบว่าต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยชิน เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใครก็ตามนะครับ ผมที่กดติดตามเข้ามาก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบพระคุณจริงๆนะครับผมคุณเป็นหนึ่งกำลังใจของผมเลยจริง ๆ ผมขอส่งมอบความสุขนี้ให้กับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผมขอให้ท้องฟ้าของคุณนะครับ เป็นสีสดใสในทุกๆวันเลยครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย